บัดนี้วันที่ 14 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่ 71 ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ 1 บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. 2. บทบูชาพระรัตนตรัย Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. 3. บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. 4. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 5. บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. 6. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.
นัตถิเม สะระณัง อัญญัง สังโฆ เม สะระณัง วะรัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เม โหตุ สัพพะทา 7 พุทธานุสติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ 8 ธัมมานุสติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ 9 สังฆานุสติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสยุคานิ อัฏฐปุริสปุคคลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญเขตัง โลกัสสาติ 10 รัตนสูตร ยานิทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วา ยานิวะ อันตะริกเข สัพเพวะ ภูตา สุมาณา ภะวันตุ อโทปิ สักกัจจะ สุนันตุ ภาสิตัง ตัสมาหิ ภูตานิ สาเมธะ สัพเพ เมตตัง กโรธะ มานุสิยา ปชายา ทิวา จะ ระโต จะ หะรันติ เย ภะลิง ตัสมาหิ เน รักขะทะ อัปปะมัตตา ยังกิญจิ วิตตัง อิทะวา หุรัง วา สักเกสุ วา ยัง รัตนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ตถาคะเตนะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขยัง วิราคัง อมตัง ปะณีตัง ยะทัชฌะคา สักยมุนี สมาหิโต นะเตนะ ธัมเมนะ สมัตถิ กิญจิ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยัมพุทธเสฏโฐ ปริวัณณยี สุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะ สโม นะวิชชติ อิทัมปิ ธัมเม รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ปุคคะลา อัฏฐสตัง ปะสัทธา จัตตาริ เอตานิ ยุคานิ โหติ เต ทักขิเนยยา สุขตัสสะ สาวกา เอเตสุ ทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย สุปปยุตตา มนัสสา ทันเหนะ นิกามิโน โคตมะสาสนัมหิ เต ปฏิปทา อมตัง วิไคหะ รัฏฐามุทานิพุติง ภุญชมานา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยะทินทะคีโร ปฐวิง สิโต สิยา จตุภิวาเตภิ อสัมปะกัมปิโย ตถูปมัง สัปปุริสัง วทามิ โย อริยสัจจานิ อเวจจปัสสติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ เย ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. 11 อาฏานาฏิยปริตร บทย่อ Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. 12 อาทิตตปริยายสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā gayāyaṃ viharati gayāsīse saddhiṃ bhikkhusahassena. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Sabbaṃ bhikkhave ādittaṃ. Kiñca bhikkhave sabbaṃ ādittaṃ? Cakkhuṃ bhikkhave ādittaṃ, rūpā ādittā, cakkhuviññāṇaṃ ādittaṃ, cakkhusamphasso āditto, yampidaṃ cakkhusamphassapaccayā uppajjati vedayitaṃ sukhaṃ vā dukkhaṃ vā adukkhamasukhaṃ vā, tampi ādittaṃ. Kena ādittaṃ? Ādittaṃ rāgagginā dosagginā mohagginā, อาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ อาทิตตันติวทามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาอุปัชติ เวทายตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยา ชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ คานังอาทิตตังคันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตัง คานาสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังคานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ ชิวหาอาทิตตาราสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมผัสโส อาทิตโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิกายโยอาทิตโตโผฏฐัพพาอาทิตตากายวิญญาณังอาทิตตังกายสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทัง กายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะคินาโทสกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ มโนอาทิตโตธัมมาอาทิตตามโนวิญญาณังอาทิตตังมโนสัมผัสโสอาทิตโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชติ เวทายตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคะกินาโทสกินาโมหกินา อาทิตตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิ อุปายาเสหิอาทิตตันติวทามิ เอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจักขุวิญญาเนปินิพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตัง สุขังวาทุกขังวาทุกขมาสุขังวาตัสมิงปินิพินทติ โสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยา อุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ ฆานัสมิงปีนิพพินทติคันเทสุปีนิพพินทติฆานวิญญาเนปินิพพินทติฆานาสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังฆานาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปีนิพพินทติ ชิวหายปินิพพินทติรเสสุปีนิพพินทติชิวหาวิญญาเนปินิพพินทติ ชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ กายสมิงปินิพพินทติโพธเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติ ยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาอุปัชชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมิติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตัง ปัมหมาจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทธตายาติปชานาติติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจาปานาเวยากรณสมิงพัญญามาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปาทายาอาสเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ13 อนัตตลักขณสุตตัง เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทาเยตัตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันมาเตสิ รูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังรูปังอาพาทายสังวัตเตยะระเพถาจะรูเป เอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติยสมาจโคภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายสังวัตตินะจรพติ รูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสา นะยิทังเวทนาอาพาทายสังวัตเตยะระเพถาจะเวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ ยัสมาจโคภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายสังวัตตินะจรพติ เวทนายาเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสานะยิทังสัญญาอาพาทายาสังวัตเตยะระเพถะ จะสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติยสมาจโคภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายาสังวัตตินะจรพติสัญญายาเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาโหสีติ Saṅkhārā anattā, saṅkhārā ca hidaṃ bhikkhave attā abhavissaṃsu, nayidaṃ saṅkhārā ābādhāya saṃvatteyuṃ, labbhetha ca saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā mā ahesunti. Yasmā ca kho bhikkhave saṅkhārā anattā, tasmā saṅkhārā ābādhāya saṃvattanti, na ca labbhati saṅkhāresu, evaṃ me saṅkhārā hontu, evaṃ me saṅkhārā ahesunti. Viññāṇaṃ anattā, viññāṇañca hidaṃ bhikkhave attā abhavissa, nayidaṃ viññāṇaṃ ābādhāya saṃvatteyya, labbhetha ca viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Yasmā ca kho bhikkhave viññāṇaṃ anattā, tasmā viññāṇaṃ ābādhāya saṃvattati, na ca labbhati viññāṇe, evaṃ me viññāṇaṃ hotu, evaṃ me viññāṇaṃ mā ahosīti. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave rūpaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave vedanā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saññā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave saṅkhārā niccā vā aniccā vāti. Aniccā bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ sukhaṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Taṃ kiṃ maññatha bhikkhave viññāṇaṃ niccaṃ vā aniccaṃ vāti. Aniccaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vā taṃ vāti. Dukkhaṃ bhante. Yampanāniccaṃ dukkhaṃ vipariṇāmadhammaṃ kallaṃ nu taṃ samanupassituṃ, etaṃ mama, esohamasmi, eso me attāti. No hetaṃ bhante. Tasmātiha bhikkhave yaṅkiñci rūpaṃ atītānāgatapaccuppannaṃ ajjhattaṃ vā bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yandūre santike vā sabbaṃ rūpaṃ netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci vedanā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā vedanā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Yā kāci saññā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā sukhumā vā hīnā vā paṇītā vā yā dūre santike vā sabbā saññā netaṃ mama, nesohamasmi, na meso attāti. Evametaṃ yathābhūtaṃ sammappaññāya daṭṭhabbaṃ. Ye keci saṅkhārā atītānāgatapaccuppanna ajjhattā vā bahiddhā vā oḷārikā vā สุขุมาวา หีนาวา ปะณีตาวา เย ทูเร สันติเกวา สัพเพ สังขารา เนตัง มะมะ เนโสหามัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมาปัญญายะ ทัฏฐัพพัง ยังกิญจิ วิญญาณัง อตีตานาคตปัจจุปันนัง อัจฉตังวา บหิทธาวา โอฬาริกังวา สุขุมังวา หีนังวา ปะณีตังวา ยันทูเร สันติเกวา สัพพัง วิญญาณัง เนตัง มะมะ เนโสหามัสมิ นะเมโส อัตตาติ เอวะเมตัง ยถาภูตัง สัมมาปัญญายะ ทัฏฐัพพัง เอวังปัสสัง ภิกขเว สุตวา อริยสาวโก รูปัสสมิงปิ นิพพินทติ เวทนายปิ นิพพินทติ สัญญายปิ นิพพินทติ สังขาเรสุปิ นิพพินทติ วิญญาณัสมิงปิ นิพพินทติ นิพพินทัง วิรัชชติ วิราคา วิมุจจติ วิมุตตัสมิง วิมุตตมีติ ญาณัง โหติ ขีณาชาติ วุสิตัง พรหมจริยัง กตัง กรณียัง นาปรัง อิฏฐตายาติ ปชานาติติ อิทัมโวจะ ภควา อัตตมนา ปัญจวัคคียาภิกขุ ภควโต อภินันทุง ภควโต ภาสิตัง อภินันทุง อิมัสมิญจะ ปะนะ เวยากรณัสมิง ภัญญมาเน ปัญจวัคคียานัง ภิกขุนัง อนุปาทายะ อาสเวหิ จิตตานิ วิมุจจิงสุติ